วาล์วเราเป็นวาล์วหมุนนะคะ แก๊สติดแล้วนะคะ เปิดครั้งแรกนะคะ ทำตามวิธีนี้ได้เลย เปิดครั้งแรกไฟก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถปรับได้ เดี๋ยวปรับให้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางร้านถ่ายเป็นชุดเตาเครปญี่ปุ่นพร้อมใช้งานชุด2เตามาฝากนะคะ เป็นชุดใหญ่ วันนี้จะเป็น เตาเครปญี่ปุ่นขนาด 14 นิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ ในคลิปนี้จะเป็น 14 นิ้วนะคะสำหรับใครที่ ชอบ 14 นิ้วนะคะ ลองดูคลิปนี้ก่อนว่าถูกใจไหมนะคะ เตาเรามีให้เลือก 2 ขนาดมี 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วก็เล็กกว่านี้นะคะ แล้วก็เป็น 14 นิ้วแบบนี้ค่ะ มี 2 ไซส์นี้นะคะ แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะเอาแบบธรรมดาที่เปิดหน้ากระทะไม่ได้ หรือจะเอาแบบนี้ก็คือแบบที่เปิดหน้ากระทะได้ค่ะ ไปพร้อมกับยางรองขาเตาแบบนี้นะคะ ดูแพทเทิร์นงานนะคะ ดูเกรดงานจากทางร้านก่อนนะคะ แล้วก็ทางเรามีรับประกันนะคะ รับประกันในส่วนของวาล์วตัวนี้ 1 เดือนนะคะ ระยะยาวมีอะไหล่ที่ตรงรุ่นนะคะ ไว้คอยบริการกับลูกค้าเก่าของเรานะคะ มีอะไหล่แยกจำหน่าย แล้วก็ได้ในราคาสมาชิกด้วยนะคะ วัสดุงานนะคะ ตัวกล่องนะคะ เป็นสแตนเลส เกรด 201 นะคะ หนาแข็งแรงทนทานค่ะนะคะ แล้วก็ตัวหน้ากระทะนะคะ จะเป็น กระทะเหล็กนะคะ กระทะเหล็กเหนียวหนา 8 มิลค่ะนะคะ งานของเราเราทำออกมา มาตรฐานแล้วนะคะ สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะคะ เรามีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้นะคะ แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ จะซื้อแค่เตาอย่างเดียว หรือว่าจะซื้อเป็นชุดพร้อมใช้งานก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ มีจำหน่ายทุกรูปแบบนะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่จะมีอะไหล่ครบนะคะ มีอุปกรณ์การหมุนแป้ง มีเครื่องปาดนะคะ มีเกียงไม้หมุน แล้วก็มีชุดสายนะคะ พ่วงแก๊สพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเปิดรูปตัวอย่างให้ชมนะคะ สามารถเข้าไปชมเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจหลักหรือว่าเป็นเพจ สำรองของทางร้านได้นะคะ สิงห์ไทยช็อปภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมีการอัปเดตงานของเราอยู่ช่องทางนั้นเรื่อยๆนะคะ จะเป็นชุดนี้ค่ะ นะชุดนี้ล่ะ เรามาดูหน้าตาของงานจริงกันนะคะ ว่าจะได้รับอะไรไปบ้างนะคะ ชุดนี้ถ้าแพ็คแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 4 กล่องนะคะ ก็คือเตาเครปญี่ปุ่น 1 กล่อง อันนี้อีก 1 กล่องนะคะ แล้วก็จะมีที่กั้นลมยาวอีก 1 กล่องนะคะ เอาที่กั้นลมขึ้นมาก่อนได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องแพ็คอีก 1 กล่องนะคะ ใส่กล่องยาวไปแบบนี้ เพราะว่าเขาพับไม่ได้นะคะ เขาพับไม่ได้จากรูปแบบนี้แล้วนะคะ เวลาแพ็คมันก็จะเป็นกล่องยาวไปแยกไปแบบนี้นะคะ เป็น3กล่องแล้วนะ แล้วอีก1กล่องก็คือกล่องเครื่องปาดนะคะ การจัดส่งทั้งหมดจะเป็นแพ็คทั้งหมด4กล่องเลยนะคะ เครื่องปาดจะเป็นงานลิขสิทธิ์นะคะ เครื่องปาดสแตนเลสค่ะ จะไปไซส์เดียวกันกับเตาที่เลือกนะคะ ถ้าเลือกเป็นเตา 14 นิ้ว เครื่องปาดก็จะไปเป็น 14 นิ้วเช่นกันค่ะ ใช้ขนาดที่ควบคู่กันนะคะ แล้วก็จะมีเกียง มีไม้หมุนเกียงขออนุญาตค้าไซส์ไปนะคะ แล้วก็ไม้หมุนที่เป็นไม้1ชิ้นแบบนี้นะคะ ในชุดนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดสายนะคะ ชุดสายพ่วงแก๊สพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้ทางร้านบริการต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ของไปแบบนี้ก็สามารถเอาไปต่อพ่วงกับถังแก๊สแล้วก็สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ ใช้กับถังแก๊สได้ทุกไซส์นะคะ เล็กกลางใหญ่ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะต่อกับถังปิกนิกให้ชมด้วยนะคะ ถังปิกนิกก็ใช้ได้ค่ะ ทางร้านบริการต่อให้ในรูปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ของไปก็สามารถเอาไปต่อสายพ่วงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ สายแก๊ส2เมตร ใส่ตัวแยก3ทาง กิ๊บอย่างดี6ตัว หัวปรับแรงดันต่ำเกลียวทองเหลือง1หัวนะคะ อันนี้ก็คืออะไหล่นะคะ อันนี้ครบชุดแล้วนะคะ ครบชุดแล้ว เราจะต่อครบชุด นี่แบบนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายแก๊สให้ชมนะคะ เราดูไปพร้อมกันนะคะ ต่อง่ายๆ ต่อกับถังปิกนิก เตาของเราเป็นแก๊สแรงดันต่ำนะคะ ให้ใช้ควบคู่กันกับหัวปรับแรงดันต่ำนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราจะต่อกับสาย สายตัวนี้เลยนะคะ สายจะเป็นแขนสองฝั่งตัวยูนะคะ ฝั่งหนึ่งก็เอาจับกับวาล์วเตาขนมนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ หัวปรับแรงดันนะคะ ถ้าใส่กับปิกนิกนะคะ ให้ใส่หัวแปรงก่อนนะคะ หัวแปรงตรงนั้นนะคะ เราก็สามารถหมุนตัวเกลียวของหัวปรับแรงดันเข้ากับถังได้เลยค่ะ เป็นในรูปแบบนี้ หมุนน็อตให้แน่น อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราเปิดปิดแก๊สนะคะ ครั้งแรกแล้วก็ปรับไฟให้ชมนะคะ14 นิ้วนะคะ ความใหญ่ของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่เปิดหน้ากระทะได้ก็จะยกแยกออกได้แบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ ดู pattern งานนะคะ ดูความละเอียดของงานนะคะ ดู ingredient ดูส่วนประกอบดู วัสดุที่นำมาใช้ทำงานนะคะ ของสแตนเลสแบบนี้หนาๆนะคะ หนาๆใช้กันทนๆเลยนะคะ ดู pattern อันนี้วาล์วปรับแก๊สนะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ สีนี้ นะคะ ตัวนี้ก็สแตนเลสนะคะ จุดไฟนะคะ เราใช้ปืนยิงแก๊สจุด นะคะ หมุนขยับวาล์วนะคะ วาล์วเราเป็นวาล์วหมุนนะคะ แก๊สติดแล้วนะคะ เปิดครั้งแรกนะคะ ทำตามวิธีนี้ได้เลย เปิดครั้งแรกไฟก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถปรับได้ เดี๋ยวปรับให้ชมค่ะ ปรับตรงบริเวณนี้นะคะ เอาไว้ปรับลม เปิดไฟแรงๆนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนตรงบริเวณนั้นแหละ แล้วก็ดูไปด้วยสังเกตไปด้วยนะคะ ว่าเราได้เปลวไฟตามต้องการหรือยังนะคะ ทุกตัวเป็นเหมือนกันหมดค่ะนะคะ ถ้ายังทำไม่เป็นนะคะ ยังไม่มีความชำนาญก็ให้ลองฝึกนะคะ ลองฝึกวิธีการปรับไปซะก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้เปลวไฟที่สวยเหมือนกับที่ทางร้านปรับให้ชมนะคะ แต่ว่าสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ มาตรฐานเดียวกันนะคะ ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญเราก็ให้ลองปรับดูนะคะ ลองทำดูบ่อยๆ แล้วเราก็จะเกิดความชำนาญ แล้วก็ความเข้าใจว่าเราควรที่จะมีการปรับเปลวไฟในรูปแบบไหนนะคะ ทำยังไงนะคะ ถ้าเรายังทำไม่เป็นนะคะ เปลวไฟมันก็จะยังไม่ มีความเป็นระเบียบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองฝึกบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งาน นะคะ อันนี้ก็คือช่องส่องไฟ ส่องแบบนี้นะคะ ช่างเชิญมาปิด แก๊สได้เลยค่ะ เวลาที่ปิดนะคะ ให้หมุนทวนกัน แล้วก็บิดให้สนิททุกครั้งนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าคุณเลือกเป็นชุด ที่เราให้ชมตัวอย่างนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะนะคะ รอรับของทั้งหมดนี้ ที่บ้านได้เลยนะคะ ทางร้านจะบริการจัดส่งให้นะคะ เรามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากนะคะ จะเป็นเตาอย่างเดียว ชุด1เตานะคะ ชุด1เตามีที่กั้นมี เครื่องปาดนะคะ มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคานะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของ ของที่อยู่ในชุดนั้นนะคะ ถ้าของ ในชุดเยอะนะคะ มีเครื่องปาด มีฟังก์ชันเยอะนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ หรือว่าเอาเฉพาะเบสิกก็คือมีแค่เตาแล้วก็ชุดสายนะคะ แล้วก็เกียงไม้หมุนก็จะอีก ราคาหนึ่งนะคะ อีกเรทหนึ่ง เกียงแซะขนมแล้วก็ไม้หมุน นะคะ ชุดสาย ถูกใจไหมคะนะคะ ถ้าถูกใจชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็คือเชียร์นะคะ แนะนำเลยสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นเปิดร้านครั้งแรกก็คือซื้อชุดนี้ก็คือจบเลยนะคะ ถ้าเรา เอา1เตาไปนะคะ แล้วเราไปเริ่มขายจริงๆ เราจะไม่มีเตาที่เอาไว้คอยสลับกันนะคะ เวลาที่เราทำ1เตาแล้วนะคะ เราปิด1เตาไว้ เราก็สามารถสลับมาอีกเตาหนึ่งได้นะคะ แต่ถ้ามันมีเตาเดียวมันจะ ค่อนข้างที่จะช้านะคะ เวลาที่เราทำ ออกตลาดจริงนะคะ ถ้าเราซื้อ2เตานะคะ เราก็จะได้ชุดสาย พ่วงเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเราซื้อแค่เตาเดียวมันก็จะเป็นสายสำหรับ1เตานะคะ เวลาที่เราไปเพิ่มเตาเราก็ต้องไป ทำการต่อเพิ่มนะคะ อาจจะมีความชำนาญก็อาจจะยากหน่อยสำหรับผู้ที่ ไม่มีความชำนาญในการใช้แก๊สนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเป็น2เตาก็สามารถใส่สายพ่วงคู่แบบนี้ได้เลยนะคะ จบเลยนะคะ ให้ดู pattern งานใกล้ๆค่ะ เป็นชุดสแตนเลสก็ว่าได้นะคะ กล่องสแตนเลสที่กั้นลมสแตนเลสเครื่องปาดสแตนเลสนะคะ มีแค่ตัวหน้ากระทะนะคะ ที่เป็นเหล็กนะคะ กระทะของเรา นะถ้าถูกใจสามารถแคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะนะคะ ทางเรายินดีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ร้านเราขายมา 11 ปีแล้วนะคะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หรือสะดวกสามารถเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ หยุดวันอาทิตย์ค่ะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่น นะคะ ชุดนี้เป็นชุดเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ ชุด2เตาพร้อมใช้งานค่ะ เชียร์ค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดเตาเครปญี่ปุ่นชุด2เตาพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้ขนาด 14 นิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ ช่างเปิดให้ชมหน่อยค่ะ นะคะ 14 นิ้ว กล่องสแตนเลสนะคะ ตัวหน้ากระทะตรงนั้นเป็นเหล็กนะคะ รับเตาเครปญี่ปุ่น2ใบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้มีที่กั้นลมสแตนเลสด้วยนะคะ เรามีทั้งขนาด 14 นิ้วนะคะ 12 นิ้วที่เล็กกว่านี้ก็มีเช่นกันค่ะนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์เปิดร้านนะคะ ในครั้งแรกนะคะ แนะนำเป็นชุดนี้เลยค่ะ ชุด2เตานะคะ ซื้อทีเดียวจบนะคะ วัสดุเกรดงานของเรานะคะ กล่องสแตนเลสนะคะ ตรงนี้เป็นวาล์วนะคะ วาล์วแก๊สนะคะ เปิดปิดแก๊สด้วยการหมุนนะคะ ดู pattern งานของเราค่ะ นะคะ ถ้าสนใจเป็นเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ อุปกรณ์เครปญี่ปุ่นนะคะ แคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ถ้าเขาโดนความร้อนนะคะ เริ่มเปิดไฟใช้งานกระทะก็จะสีเข้มขึ้นนะคะสำหรับตัวกระทะ ตัวนี้กล่องสแตนเลส นะคะ รักษาดีๆทำความสะอาดดีๆนะคะเขาก็จะไม่เป็นสนิมแล้วก็สแตนเลส 201 หนาๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวหน้ากระทะ เนี่ยตัวนี้ด้านในนะคะ ด้านในระยะยาวเรามีอะไหล่ไว้คอย support กับลูกค้าที่มีประวัติการซื้อกับเรานะคะ ใช้งานของเราก็มีอะไหล่ไว้คอยเปลี่ยนนั่นเองค่ะ วาล์วของเราจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นวาล์วหมุนแบบนี้ทั้งสองรุ่นนะคะ อันนี้คือแบบที่เปิดได้ และตัวนั้นก็คือเปิดไม่ได้นะคะ ต่างกันตรงแค่นี้ค่ะ เนี่ยตัวกระทะกับตัวกล่องนะคะเขา เก็บติดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเอาแบบนี้ที่สามารถเปิดได้ระยะยาวเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถเอากระทะออกแล้วก็เอาตัวกล่องนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ หรือแบบนี้ก็สวยงามนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะแล้ว